ท่ามกลางเศรษฐกิจตกต่ำ สงครามและการทำลายล้างด้วยระเบิดปรมาณู แม่พระยังคงคุ้มครองรักษาลูกๆของพระแม่ แม่พระประจักษ์มาอย่างต่อเนื่อง แจ้งให้ทั่วโลกได้รู้จักแม่พระในชื่อต่างๆ เพื่อกระตุ้นให้ลูกของแม่พระสวดภาวนาและกลับใจ ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โลกอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลง มีทั้งยาเสพติด การลอบสังหารผู้นำทางการเมือง สงคราม และการล้มล้างคุณค่าของสถาบันครอบครัว มีให้เห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ทั่วโลก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นยุคของความสับสน ในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด แม่พระเตือนเราอีกถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แม่พระประจักษ์มาสถานที่ชื่อว่าการาบาดาลประเทศสเปน เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เทวดามาปรากฏกับเด็กหญิงสี่คน คอชิตากอนซาเลสอายุ สิบสอง ปี คาชิตากอนซาเลสอายุ สิบสอง ปี มารีครูสกอนซาเลสอายุ สิบเอ็ด ปี และมารีลอริมอฟอน อายุ สิบสอง ปี ขณะที่พวกเธอกำลังเล่นเกมโดนาพาสบนเนินที่งดงามของการาบาดันทางเหนือของประเทศสเปน เทวดามาปรากฏ แปด ครั้งในอีก สิบสอง วันต่อมา และในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เทวดาปรากฏมามีธงแถบเขียนข้อความซึ่งพวกเธอไม่เข้าใจกองอยู่ที่เท้า ครั้งแรกที่เทวดาพูดกับเธอในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บอกว่าแม่พระแห่งคาเมลจะประจักษ์มาหาพวกเธอ ในวันรุ่งขึ้นแม่พระก็ประจักษ์มาจริงๆในวันที่ สอง กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ประจักษ์มาพร้อมกับเทวดาสององค์ หนึ่งในนั้นคือเทวดาไมเคิล ในวันที่ สี่ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด แม่พระประจักษ์มาและได้อธิบายถึงความหมายของข้อความที่เทวดาไมเคิลได้แสดงให้เห็น แต่พวกเธอสัญญาว่าจะไม่เผยแพร่ความหมายนี้ออกไปจนกว่าจะถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม ทุกอย่างเป็นไปตามสัญญา ความหมายถูกเปิดเผยในวันที่ สิบแปด ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่ามกลางผู้คนที่มาชุมนุม ข้อความมีอยู่ว่า
เธอต้องทำพลีกรรมและทำกิจใช้โทษบาปมากๆ เฝ้าศีลมหาสนิทบ่อยๆ ที่สำคัญ ก่อนอื่นเธอต้องดำเนินชีวิตที่ดี ถ้าไม่เช่นนั้น การพิพากษาจะมาถึงเธอ ถ้วยนั้นเต็มแล้ว ถ้าไม่เปลี่ยนแปลง โทษทัณฑ์ที่หนักหนาสาหัสจะมาถึงเธอ
กว่า สองพัน ครั้งที่มีการประจักษ์มาของแม่พระที่การาบาดานในระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า การประจักษ์นั้นนับรวมทั้งที่เป็นการประจักษ์ที่ให้เห็น และการประจักษ์ทางด้านจิต ทุกการประจักษ์จะบอกกับพวกเธอล่วงหน้า การเรียกจากสภาพภายในสามระดับที่พวกเธอบอกว่าเป็นความรู้สึกยินดีสามระดับ ระดับที่หนึ่งรู้สึกเล็กน้อย ระดับที่สองรู้สึกมากขึ้น ระดับที่สามรุนแรงมากจนพวกเธอต้องวิ่งไปยังที่พวกเขารู้ว่าแม่พระจะคอยพวกเขาอยู่ แม้ว่าพวกเขาจะวิ่งมาจากที่ต่างๆกันของหมู่บ้าน พวกเขาจะมาถึงที่นั่นพร้อมๆกัน พวกเขาคุกเข่าและเข้าสู่ภวังค์ การเข้าสู่ภวังค์สภาพนี้อาจอยู่นานเพียงไม่กี่นาทีจนนานเป็นหลายๆชั่วโมง บางครั้งการประจักษ์มาก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับพวกเขาทุกคนพร้อมๆกัน การประจักษ์มายังมีปรากฏการณ์อื่นๆที่ไม่ได้เป็นไปตามกฎธรรมชาติเกิดขึ้นด้วยกับการอยู่ในภวังค์ของพวกเขาเช่นการลอยตัวการล้มตัวนิ่งเหมือนรูปแกะสลัก หมอทั้งสี่คนก็ไม่สามารถขยับปรับเปลี่ยนท่าได้ แต่พวกเขากลับสามารถยกพวกเขาได้เองเมื่อถึงเวลาร่ำลากับแม่พระ บางครั้ง เราก็จะเห็นพวกเขาเดินหน้าบ้างเดินถอยหลังบ้าง โดยที่หน้าหงาย ตามองบนท้องฟ้าตลอดเวลา ในวันที่ไม่มีพระสงฆ์อยู่ในหมู่บ้าน อัครเทวดาไมเคิลจะนำศีลมหาสนิทมาให้พวกเธอซึ่งศีลมหาสนิทนี้มีเพียงพวกเธอที่มองเห็น เดือนกรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง มีปรากฏการณ์สำคัญเกิดขึ้น อัครเทวดาไมเคิลนำศีลมหาสนิทมาให้คอนชิตา เป็นอัศจรรย์ที่บอกเหตุการณ์ล่วงหน้าในอีกสองสัปดาห์ เราสามารถเห็นแผ่นปังที่คอนชิตารับจากอัครเทวดาไมเคิล มีพยานเป็นร้อยคนที่ได้เห็นแผ่นปังบนลิ้นของคอนชิตา อัศจรรย์นี้เตือนเราให้ตระหนักถึงการประทับอยู่จริงๆของพระเยซูในศีลมหาสนิท และสารสุดท้ายที่แม่พระได้ส่งผ่านอัครเทวดาไมเคิลให้กับคอนชิตาในวันที่ สิบแปด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า สำหรับสารที่ให้เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ยังไม่ได้อธิบาย และฉันขอแนะนำว่าไม่ควรเปิดเผยให้กับโลก และสารนี้สัญญาว่าจะเป็นสารสุดท้ายก่อนที่ถ้วยจะเต็ม และบัดนี้ก็จะล้นออกมาแล้ว พระคาร์ดินัล พระสังฆราช พระสงฆ์หลายองค์กำลังจะถูกทำลาย ทั้งยังทำให้วิญญาณหลายดวงต้องถูกทำลายไปด้วย โดยให้ความสำคัญในเรื่องของศีลมหาสนิทน้อยลงทุกทีทุกที เธอควรช่วยตัวเองให้พ้นจากพระพิโรธของพระเจ้า ด้วยการขออภัยจากพระเป็นเจ้าด้วยความจริงใจ พระเป็นเจ้าจะให้อภัยแก่เธอ ฉันเป็นแม่ของเธอ อาศัยการอ้อนวอนผ่านทางอัครเทวดาไมเคิล ขอให้เธอปรับปรุงสภาพชีวิตของเธอใหม่ ฉันรักเธอมาก ไม่ต้องการให้เธอต้องรับโทษ ภาวนาถึงเราด้วยความจริงใจ แล้วจะได้รับคำตอบ เธอควรทำพลีกรรมมากขึ้น คิดถึงพระมหาทรมานของพระเยซูคริสต์เจ้า คชินตากอนซาเลสโมนิฮัน ผู้เห็นการประจักษ์ได้แบ่งปันถึงสารของแม่พระว่า
ในชีวิตส่วนตัวแล้ว สารของแม่พระได้เพิ่มพูนความเชื่อความศรัทธา และช่วยพัฒนาชีวิตฝ่ายจิต ด้วยการสวดสายประคำพร้อมกันในครอบครัว เหตุการณ์ที่แม่พระประจักษ์ได้ช่วยให้ชีวิตฝ่ายจิตของชุมชนในหมู่บ้านศรัทธามากขึ้น แม่พระไม่ได้มาเพื่อชาวบ้านกาลบันดาล แต่มาสำหรับทุกคนในโลก
ศีลมหาสนิทและพระสงฆ์เป็นรากฐานของความเชื่อที่หมู่บ้านการาบาดาน แม่พระให้ความสำคัญในเรื่องการสวดสายประคำเพื่อพระสงฆ์และความเคารพเชื่อฟังพระศาสนาจักรเป็นหลักสำคัญ ที่การาบาดานมีคำทำนายถึงอัศจรรย์สี่ประการที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ประการแรก การเตือนผ่านทางท้องฟ้า ประการที่สอง จะมีอัศจรรย์เหนือธรรมชาติเกิดขึ้น คอนชิตารู้วันที่จะมีอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ และจะบอกก่อนแปดวันล่วงหน้า ทุกคนในหมู่บ้านที่อยู่บริเวณเนินเขานี้จะได้เห็น คนป่วยจะได้รับการรักษา คนที่ไม่เชื่อจะกลับมาเชื่อ ประการที่สาม จะมีเครื่องหมายเหนือธรรมชาติ ปรากฏเหนือต้นสน จะคงอยู่ไปจนสิ้นสุดกาลเวลา จะสามารถถ่ายรูปได้ แต่จะไม่มีใครแตะต้องได้ ประการที่สี่ การต่อต้านเงื่อนไขที่แม่พระได้พยายามเรียกร้องให้โลกกลับใจ แก้บาป และทำกิจใช้โทษบาป บรรยากาศที่บ้านการาบาดันเป็นบรรยากาศที่แม่พระชอบ แม่พระได้เผยถึงความเป็นแม่ เอาใจใส่และรักลูก เป็นแม่ที่อ่อนโยน และอยากให้เรารับรู้ว่าเราทุกคนเป็นลูกของพระแม่ และแม่พระอยากให้รางวัลแก่ทุกคน แม่พระยังบอกอีกว่า การเชื่อฟังพระศาสนจักรเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะนี่จะเป็นการถวายเกียรติและสิริมงคลแด่พระเป็นเจ้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกลุ่มใหม่เพื่อตรวจสอบการประจักษ์ที่หมู่บ้านการาบาดานอีกครั้ง โดยพระสังฆราชเดวาลแห่งเซนต์แอนเดร หลายคนทั่วโลกต่างรอคอยผลที่จะได้รับจากการตรวจสอบจากคณะกรรมการกลุ่มใหม่ และยอมรับล่วงหน้าแล้วถึงคำตัดสินของพระศาสนาจักร